พระเศรษฐีนวโกฏิ เป็นพระคู่บารมีหลวงปู่มา ญาณวโร วัดสันติวิเวก อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด หลวงปู่มา ญาณวโร ท่านบรรพชาตั้งแต่อายุ 7 ขวบ ต่อมาท่านเป็นสามเณรใหญ่ ได้ไปร่วมงานหล่อพระเศรษฐีนวโกฏิกับท่านเจ้าคุณอุบาลี พระคุณูปมาจารย์ จันทิริ สิริจันโท ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่มั่น ต่อมาภายหลังท่านได้ติดตามรักษาตำราการสร้างเศรษฐีนวโกฏิเรื่อยมา จนกระทั่งเป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เศรษฐีนวโกฏินั้นเป็นจำลองจาก ทำจำลองจากเศรษฐีทั้งเก้าที่อุปถัมภ์พระพุทธเจ้าตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาล ฉะนั้นท่านใดที่ได้มีสักการะบูชาถือว่าเป็นสิริเป็นมงคล องค์ที่เราได้เห็นอยู่นี้เป็นองค์ที่หลวงปู่มานำสร้างเมื่อปี พ.ศ. 2544 ที่อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ซึ่งมีท่านผู้หญิงบุษบา พระกนิษฐาในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เป็นประธานในการหล่อ ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่วัดถ้ำพระผาป่อง บ้านขัวสูง ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ท่านใดได้มากราบได้สักการะบูชา ถือว่าเป็นสิริเป็นมงคล เป็นพระประจำตัว คนทำกิจการทำมาค้าขาย จะได้มีความเป็นสิริเป็นมงคล มีโชคมีลาภ เป็นสัญลักษณ์ของพระมหาเศรษฐีทั้งเก้าตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาล สาธุ สาธุ สาธุ